สวัสดีค่ะ พี่น้องทาง YouTube วันนี้มาดูบรรยากาศยามเช้า เย็นสบาย ท้องฟ้าแจ่มใส พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ดูรอบๆ บ้านเราศิลาลาด ทุ่งนาบ่มีข้าวแล้วจ้า เกี่ยวแล้วแล้ว มีแต่งัวมาเลี้ยงมันนี่ ทุ่งเลี้ยงงัว <laughs> พระอาทิตย์ขึ้นมาส่องฟ้ามาแล้ว จ้ะ ท้องฟ้าสวยเนาะ โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใส ฝั่งนี้ไม่มีเมฆ ฝั่งนี้มีเมฆ เมฆงามดิ เมฆสวย สวยงามตามธรรมชาติ นกก็ยังมีคู่ เขาก็คันคู่ยามเช้า เฮ้ย หนาว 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 โอ้ มันพากันหยอกกันอยู่ หยอกกันอย่างมีความสุข แทนที่สิกินหญ้าบ่กินได้ หยอกกันดิบัดนี้ ไปกินหญ้าหยอกกันเอ้ย เด็กน้อยเอ้ย เด็กเอ้ย เด็กน้อย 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 นกกาจอแจยามเช้า เช้าวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 16 ใช่ไหม วันนี้วันดี ขอให้ทุกคนโชคดี กับวันที่ 16 เดือนธันวาคม 2567 ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว ขอให้เพื่อนๆ มีแต่โชคดีโชคดีนะคะ ทุ่งนาบ้านข่อยศิลาลาด เขาก็หดสวนกันอยู่นะ มันมีถาดมีเบ็ดสวนผัก สวนผักนะคะ ท้องฟ้าสวยงาม สวยงามมากเลย ท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ บ่มีหยังถ่าย ถ่ายทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ชมบรรยากาศบ้านเรา คนอยู่ไกลบ้าน ทางบ้านมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ทางบ้านเฮามันอากาศดีหนาว อากาศหนาวนะคะ ทางบ้านพี่น้องหนาวบ่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ